เฮ้ยออกที่หลังแต่ถึงก่อนแล้วยังไงอะ งง
อ๋อเวิร์เลย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าไอเบดันเนีย
ขอบคุณมากนะ เราก็แก่ขึ้นอีกปีแล้วนะ แต่เราก็ต้องมีชีวิตต่อไปนะครับสู้ต่อไป
โอเค
เดี๋ยวนะ ขอบใจเพื่อน
เอ
โอ้ยอดยอดยอดขอบใจครับเพื่อน นะไม่ได้กู้เลยนะ
มากันครบแล้วครับ
ดีกันนะทุกคน
มากันครบแล้วครับ แก๊งผมครับทริปนี้
เด็ด
นี่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครบแล้ว
ถือหน่อย จริงเหรอ เป็นทางเดินขึ้นชันนะครับ ป่าสองข้างทาง อีกประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร ก็ถึงนะครับ ตอนนี้นะครับเราถึงถาดลำธารแล้วนะครับ ทางน้ำไหลลงมาจากบนเขานะครับ ไหลลงไปเรื่อยตามน้ำนะฮะ เราจะตามบอยไปเรื่อยนะครับ อ่ะเราเห็นน้ำนะฮะข้างล่าง โอเคครับตอนนี้เราถึงที่น้ำตกสลัดไดนะครับตอนนี้ อยู่ในระยะ ห้าสิบเมตรนะครับ ขาขามาเราขึ้นนะครับ สองกิโลเมตร ขากลับเราเดินลงนะครับ อาจจะชันนิดนึง